นี่พี่หเพื่เช้าสบายดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะหมายคิดนี้สนกก็จะมาท้าเบิ้งส่องเท่าเพื่อนนี่บาวัดบาวัดเอ้ยเนยรดากระจีเขาไปป้ามื่อนี่อืมมือนี้จะไปป้านี่างเพ่อาลูกบุญเนะ่ไอ้นำกระโบห้าหนู นี่ห้าไอ้น้ำกระโบยูเลยอันเมนนองใ่า่เด้อันนี้เด้มือนี้เข้าไปป้าเข้าไปป้ามือนีหรือว่ามือใดจังที่ไปไปป้าพุ่นอ่ะเข้าไปป้าพุ่นเน่ <c oughs> ไปปักแกปักดอกพุ่นเขาไป,ป,าปไปล่มือโอเาบ่ามาแ,ลาแหละเข้าไปใช้แฮวบ่มาเมื่อ เขาไปพุ่นเน่แปะคุยคุยห่างพุ่นช็อตลงตอกขึ้นจะน้ำมันลงไปพุ่นเครื่องเครื่องเดไปเอาแล้วเครื่องนุ่งอยู่อันนั้นนะเครื่องนุ่งอยู่เฮือนนี้นะโซกเอาเครื่องเครื่องปะไว้นี้ช่วยกันกยเลือกเอาเออเลือกเอาเด้อเลราอันนั้นลูกจะได้แบงเข้าไว้ให้แม่กับบ่าววัดแล้วลูกก็จีได้เมื่อบานเด้อเมื่อไปเบื้องไอ้หน่อย

เราบ่มีกระบอืมบ่มีกระบเกบเกบเกาะติดนบางแล้วอืออย่าเพิ่นฮื้ออันนี้คั่นแล้วออกมาเฮือนหน้าแล้วจังเอามั่งเนาะออกมาเฮือนาจักมับ่วัดบไปเอาเครื่องไปไปเอาเครื่องไปไปนี่เครื่องอยู่นะไปไปเบิ่งนํากันไขึ้นได้ไปมีกระโปรงเด้อนงเด้อกลุกไปแล้วไปเรื่องนก็ยได้เคียงติเฮเฮมาไปมาเลือกนํากันไปเลือกเครื่องบ่เอาเครื่องน่ะมนกบ ไปมาเคทุกคนสน็กก็จะได้ให้ขึ้นเรียกเอาเครื่องเนะาะอ่ามาเรียกเครื่องนำก้นเฮานะอ่าเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปทุกคนมานั่นะนะเรื่องอันนี้เป็นหันงมุกบุ้ง một con phun này à rồi cái điak ở đâu à lạc ao thế này à bực ngắm cô bước anh đi bên cạnh bước anh chụp với hai lúc anh anh nung trứng sik.

đợi này đó รึเล่าดีว้าปีนอันนี้เป็นทางปีน anh đang bỏ ao, nó ở vai níi anh đang bỏ ao, ở má vàng vai nhau, anh biết, anh ní, à,

ไอ้หนี้เอาเอาบ่อบ่อามีบ่เอานี้บ่เอาเขาเอาเนี้ยนี้อันเดียวเดี๋ยวเอาไว้นี่เนาะอืงามสีงามดิอุ้ยเอาบ่ mắt vợ vợ anh đi em mình nhai nọ anh đi này mình nhớ mình nhai rồi bữa ăn lên đi nha, คนนี้ต้องอ้าว mặc sẽ đeo sở xin mặt mặc Sẽ sô xô xô nè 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 sao nè nè បាទធូនក្នុងไหนបោះបងឌូងប៉ះនេះមិនអានយឺเนาะ anh đi đây dit? Ani de? mẹ lúc lúc thì Ao, ao hai mẹ lấy, mẹ ăn à?

อ่นนีนเนี่ยอ่ากระปุบ๊าวาดกระปุกบ๊าวาดก็มาซองเอาเครื่องเลยวะขึ้นมาฮีมาซองเอาเครื่องมาทันหนมากันมาเรียกเอามาันหน้ากันจะอีมาเอา Nè, hướng nào mà cầm mặt áo được, Nè, nó cầm mặt áo Nè Xưa bà Bà ơi, nè ปะไว้นี่ใช่ไหมปะถูกป,ปไว้นี่ตัดหน้าออันบอกคำนวยมักขนาดเลยเนี่ย ได้อาเด้อเลือกเอาเลือกเอาไปให้ลูกมุกแด้เลือกไปให้พ่อบุญไทยแด้เด้อนี่เด็ไปให้พ่อบุญไทยบ่ Ôi hơi đi mày cần Xíu subscribe anh kênh อันนี้ทำเดียวน,นี้อ่นนอาอนนี้ช่องพุ้นนี่ไว้นี่ดินี่ดเดมักบอหนาวแล้วนุง่ง

you <laughs> เคนะทุกคนไม่นกยางเพิ่นจะได้จับขึ้นบอกเธอสองอีกแล้วเพิ่นว่าพอแล้วพอแล้วหนึ่งสองอันนั้นเบิ่งลองลองเบิ่งดูสุ้มอีเหี้ยเอาไปห้างห้าเหรีเนี่ยเอาไปห้างห้าเหรีเนี่ยเจ้าไหนนุ่งใดนี่เฮี้ มีมีแต่อีบุญรอดเนี่ยนุ่งใดน่ะเอ <laughs> อสองน้อยน้อยหนึ่งให้บุญรอดเอาเออนี่ขึ้นได้เสือ้อหนึงงน่งส่งซ้ำตัวได้ตีซ้ำอันเชิดอันบบชอกเอาอีกเนี่ยอะไรเชอาเอาเล่นลูกอินอกที่ชิดอันนี้ เอาแต่ซ้ํานี hơn, ha, ้เออบัดออกมาเฮ็ดนานแล้วก็มาซอกเอาอีกเด้อถ้านาแล้วบัคับมดก็จะมาซอกเอาอีกเออเพิ่นว่าให้มันคาดมืดแล้วเพิ่นสิมาซอกเอาอีกว่าซั่นเอ้าจังซั่นกะเฮาจะได้อันเกียมเอาข้าเนาะลูกจะได้เอาข้าใส่ห้องใส่หยังไว้ให้เด้อเกียมข้าไว้ให้แล้วลูกก็จะได้กลับบ้านเด้อาจัง่ทุกคนเดี๋ยวเฮาไปเกียมข้าให้แม่นกากับ บาวัดกันต่อทุกคนบาวัดมีเนี่ยนึงเป่าสะเขานะมีบ่ท่งสะเขามีท่งบ่เอออยู่ฮน mm. อ่าเอาสันี่ฮนเด้อ mm. โอเคยังไม่นองย่างบัดน,นี้นะไปทุกคนไปตักเขา้าฮะบาวัดกัน vô cái này Ồ, à, anh xa khấu mà được Tàu không bao vát được ừ. กูบวนนี้่มห้าบตามใส่สังคลาดหน่อย นนเป็นมดนะแม่อันแม่ทามีเจ้าเอาอันนี้มาเดอ้อสาวเอามดน,นี่ออกเดอ้อนี่มันเป็นมดเป็นมดคนจะได้เอาอันอยู่คนน้ำบาบัาาดเนาะไป,ไปเอาอยู่อันเป่าคนน้ำบาบัาาดนอยู่อุ้มลงไว้อยู่เป่าเนาะ បង្វັດមកឡូកក៏យកຫົວញ៉ាំមកໄວ້តាក់ខោដែរ คใช่ป่ะเขานี่จะเอาเธอเป็นท่งเดียวกันนอนทุ่งเดียวกันมีทางบาวัดแล้วก็มีนกเงาเนาะเพิ่นจะเอาเธอท่งเดียวกันนี้ให้บาวัดเปไปเราไปหุ่เราจะไปแบ่งกินน้ำกันเอาสัตว์อ่าสัตว์ก็สั้นน้ำกันนี้เนาะบาวัดเนาะน้ำกันในห้างเอา ละตี้เนอะมันอันนั้นเอาไปไล่เลยนันบ่มานี่อ่ะน่นหล่เต้วยทุกคน นลบักไล่ๆได้นี่เอาไปเราไปแบ่งกันอ่ะเด้อเราบวชไปแล้วลงมาอยู่อันส่วนมันตุนทันห้าไอ้นำเด้อจงนั้นไอ้นำมาเมียนองย่างคือกันเด้อไปแล้วก็ฮากันมาลงมาอยู่ส่วนมันตุนทันห้าเด้อแล้วลูกบุญนำมาเราวมนได้หากันเอามันมาไข่ขันทาน อ,อ,谢谢อีเม่บยู่นี่เข้าเอาอันเบานุ่นเอามันมาค่ายเลยอีเม่บได้เงินก้เด้อยูงันมันนํากันมันได้เอามันมาค่ายนากันอยากได้เงินนะเงพนบกโยนนไปชอบาสคเดสคพาเบิ่งคำกุณนอนลูกหมื่นพูนช้อองไปพ่น แม่อพ่อเบิ่งมากมาก่อนไจ่มู่มาก่อนยามันไปไปแล้วบ็อกพ่อเด้อว่าอันอี้งั้นมันแล้วเอามันไปไข่สิเด้อบ็อกบอกให้บ็อกกันวไอ้เอามันไปไข่สิบอกไว้เอามันไปไข่สิเรากะจิมางั้นมันอ่างั้นมันซอยกัน แน่อันนั้นคั่นเบ้าอันวาดขนาดอย่างไดก็แบ่งให้บ่วัดเด้จักน่อยเด้ออันนั่นหั่นน่ะท่านท่ามาทานั้นแล้วจังซื้อเอามาเออนัวขนาดฮุ่นฮุ่นนนกมนกอือ้าวจังซะเลยเด้อลูกก็ได้กลับไปหา บุญมีก่อนพาวามาดุานแล้วเดไปหาบุญมียันบุญมีให้เนาะยันให้อ่าจังแซนเลยทุกคนเอ้ยสนุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงท่านี้นก็นเนาะสนุกก็ได้เกี่มเขาเกีมอย่างให้เพื่อนแล้วสนุกก็จะได้กลับเนาะอาคลิปนี้สนุกขอเก้าคำว่าสบายดีเอาสบายดีเด้สบายดีสบายดี สบา,บายดีเด้าบ,าบ,าบายบาย